สวัสดีครับพลายพยัคฆ์ ทต.พลับพลานารายณ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทต.พลับพลานารายณ์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
จันทบุรีครับ
มีใครเป็นครูเป้าสอนเรามั่ง
ก็เอกพยัคฆ์แล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ประมาณ ห้าสี่กว่าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแคเมอรูนนะ
ครับ
ยังเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
สองครับ
สองครั้งทั้งสองครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ครั้งแรกแพ้ที่จันทบุรีครับ
อืม
ครั้งที่สองชนะที่ตะวันนาครับ
อ๋อจันทบุรีนี่ชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยอย่างตะวันนานี่ตอนนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกตอนนี้มาร้อยสิบสองนานยังสองครั้ง
นานแล้ว
นานแล้วเนาะแต่เอางี้ว่าสองครั้งนั้นไม่ต้องไปคิดถึง
ครับ
อันนี้มาล่าสุดเลยคิดวันนี้เอาชัยชนะได้ไหม
ได้
เขามวยสไตล์เลยนะ
มวยเข่าครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอกันใหม่
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
แต่ตามสไตล์เรานะมีอะไรดีแก้ไขไว้คุยเดียวแต่วันนี้คิดว่าเอาคืนแน่นอน
ครับ ครับ ครับ
และล่าสุดเราต่อยไปกับ
เพชรรุ่งโรจน์ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะครับ
ชนะคะแนนเป็นลูกโลดไปวันนั้นก็เวทนี้นะมวยรอบวันสิบสองเมื่อเช้าสอบหนักอย่าง
ใช่ สอบแบบ
เป็นไงบ้าง
เกินจุดสองครับ
จุดสองเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดินไปได้ว่าน่าจะผ่านนะ
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
ครับ
เท่านี้ชนะนี่เข้ารอบเลย
เข้ารอบเลย
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบหกสิบครั้งเลยครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ้าวนี่ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ